ขนาดกาแฟยังมีเบอร์ดี้แล้วทำไมพี่ยังไม่มีเบอร์เรา เบอร์เราอะไร เบอร์บัญชีนะครับทุกคน ใครจะ donate มาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION อีกเช่นเคยนะครับทุกคน รู้นะครับว่าคิดถึง อ่านคอมเมนต์นี่คือแอบรู้สึกผิด <laughs> โอเค แทบจะร้อยเรียงแล้ว โอเคนะครับทุกคนก็คือ come back กลับมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็คิดถึงก็คอมเมนต์มาได้นะครับดูกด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 ใจให้เลยนะ ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนทำให้ผมรู้ว่าฐานแฟนคลับแข็งแรงมาก ไม่กล้าเลยนี่นี่ไม่กล้าทิ้งแฟนคลับแอบแอบรู้สึกผิดนะเนี่ยที่คือแบบหายไปแล้วคือแบบ ก็ไม่อยากจะใช้ข้ออ้างว่างานยุ่ง เพราะมันก็ยุ่งทั้งปีอยู่แล้ว <laughs> โอเค กลับมาแล้วครับกับอัปเดตใหม่เกมที่พวกเรารักนะครับทุกคนซึ่งก็ไม่ได้รักหรอก <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็ชอบอยู่นะเกมนี้ก็คือแบบในในช่องน่าจะ cast เกมนี้บ่อยสุดแล้วนะครับ แล้วก็อ่าอัปเดตเยอะนะ อัปเดตนี้เยอะแล้วก็ถ้าใครอยากได้โค้ดอันนี้คือผมไปหาช่องของต่างชาติมาให้ก็ดูในชุมชนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คือมีอัปเดตเยอะมากสำหรับตัวเกมนะครับ ก็ อ่าก็จะมีอะไรเนี่ยอ่ะก็คือตอนนี้มีมี jetway มาใหม่นะครับ เป็นแบบแบบเปิดเปิดประตูเดียวแต่ว่าเป็นแบบกระจกกับแบบ double jetway ก็คือแบบมีสองอันนะครับ เปิดสองประตู ซึ่งแบบมันเหมาะกับเครื่องบินใหญ่ๆมาก มันจะทำให้เราแบบ boarding ผู้โดยสารได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี emergency ที่ทำให้เรา คือแบบอันนี้โคตรชอบเลยสมจริงมาก คือเปิดประตูได้ทุกบานแล้วนะครับ เครื่องบินของเรา ยิ่งตอนที่แบบ crash landing คือแบบเปิดสไลด์ออกมาคือแบบโคตรชอบน้ำตาจะไหล แล้วก็ยิ่งตอนลงจอดในน้ำซึ่งแบบวันนี้เอา crash landing อย่างเดียวนะครับ ลงจอดในน้ำไม่ทันจริง ๆ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าผมก็จะบินด้วยเครื่องเล็กลงนะครับ ซึ่งแบบวันนี้ผมได้คอนเซปต์ใหม่แล้ว โอเค ทุกครั้งก็ไม่เชิงทุกครั้งหรอก แต่ว่าถ้าผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมเนี้ยผมว่าผมจะออกแบบลายเครื่องบินใหม่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งแบบในคลิปอะคือลายเครื่องบินของผมมันก็จะมีโลโก้ใช่ไหม ถ้าทุกคนอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ ผมอาจจะออกแบบใหม่ที่แบบมันไม่มีโลโก้ให้ทุกคนได้เอาไปใช้นะครับ อืม แต่มีข้อแม้นะกดกดไลค์และกด subscribe ด้วย <laughs> โอเคครับ แล้วก็คือเขาบอกว่ามันจะมีสัตว์มาด้วยนะในอัปเดตนี้ แต่ว่าตั้งแต่เล่นมานี่ก็คือยังไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็มี turbulence แบบใหม่ซึ่งโคตรชอบเลยผมเจอมาแล้วคือแบบมันจะสั่นใช่ไหมถ้า turbulence ปกติอะมันจะสั่นเฉยๆ แล้วก็เสิร์ฟอาหารได้ แต่ว่า turbulence นี่คือแบบมันหนักจนแบบต้องหยุดเสิร์ฟแล้วกลับไปนั่งที่นั่งอะครับ แล้วก็พอ turbulence หยุดมันก็ถึงมาเสิร์ฟต่อได้ อ่า นี่นะครับไอ้ตรง jetway ก็คือเขาจะมีให้ซื้อแบบแก้วก็คืออัปเดตจากทึบๆให้เป็นกระจกกับ double ซึ่งผมซื้อแบบ double มาแล้วก็คือเปิดได้สองประตู ซึ่งแบบอ่าเดี๋ยวเรามารีวิวลายเครื่องบินที่ผมออกแบบใหม่กันดีกว่านะครับ นี่คือช่วงที่โคตรภูมิใจนำเสนอคือแบบปกติผมจะรีบออกแบบมากจนแบบมีข้อผิดพลาดซึ่งแบบแต่ว่าสำหรับคลิปนี้คือแบบ วาดอย่างพิถีพิถันนะครับทุกคนเช็คมาแล้วว่าไม่มีผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวนำเสนอเยี่ยง MasterChef กันเลยทีเดียว อ่านะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง Pride Month นะครับ เดือนแห่งความภาคภูมิใจนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นธง แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ แล้วก็เขียนว่า Love Win นะครับ ซึ่งทางด้านในผมจะเขียน ผมจะวาดเป็นสายรุ้งเอาไว้ แล้วก็ทางนี้ก็คือเป็นภาพแบบการเฉลิมฉลองนะครับ ก็คือแบบมีมือแล้วก็มีธงนะครับ ส่วนข้างในไม่มีอะไรเป็นโลโก้ช่อง <laughs> ขอติดไว้หน่อยละกัน โลโก้ช่องเนาะ ส่วนตรงบริเวณ ส่วนตรงบริเวณหางก็คือเป็นโลโก้ช่องนะครับ แล้วก็เหมือนจะ ตัวมัสคอตแอร์โฮสเตสของผมมันจะติดตัวหางหางเสือเครื่องบินแต่ไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็คือแบบน้องแอร์สาวเราก็จะยืนแบบนี้ แล้วก็ตัวลายนี้ได้ inspiration มาจากไทยสมายนะครับ ที่เขาจะมีลายส่วนแต่ของผมใช้เป็นสีๆแบบสวยๆนะครับ แล้วก็ อ่าก็จะเขียนว่า Smile Air นะครับ สายการบินของเรา แล้วก็จะมีคาดเขียว ซึ่งแบบ เหมือนกันสองข้างเป๊ะไม่มีผิดพลาดครับ เช็คมาเรียบร้อยแล้วรอบนี้ ถ้าอยากได้ก็ขอได้นะครับ แต่ว่ามันติดโลโก้ช่องนะครับ ก็ ถ้าเอาไปแล้วก็อย่าไป toxic นะครับ เดี๋ยวช่องผมจะเละเอา โอเค เราออกเดินทางกันดีกว่าครับ เสียเวลากันมามากพอแล้ว โอเคนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ สร้างไฟล์แล้วก็ขอแต่งตัว อ่า ใส่สมง ใส่สบงแล้วทรงพลัง ไม่ใช่ อย่านะทุกคน พูดเล่น โอเค ก็ตัวโค้ดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าผมได้หาช่องต่างชาติแล้วก็โพสต์ลงในชุมชนแล้วนะครับ ก็ไปหาดูได้ นะครับ ตัวนี้เขาอัปเดตมาให้เราสามารถใส่ของสองอย่างพร้อมกันได้นะ ไม่ใช่ชุดนะ ตัว ตัวไอเทมซึ่ง ก็ อืม ก็คือแบบเหมือนแบบสามารถใส่หมวกพร้อมกับวิกได้ แต่ผมไม่ใส่หรอก ใส่เดี๋ยวมันก็ติดหมวกน้องแมวของผมอยู่ดี จริงๆหมวกนี้มันไม่ใช่หมวกแมวนะทุกคน มันคือหมวกกับหมวกแมว แต่ว่าพอใส่พร้อมกันแล้วมันก็คือแบบรวมร่างกลายเป็นหมวกแมวไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินไปที่ อ่า เกต เกตที่หกนะครับ สแกนตัวนิดนึง อ่า สแตนสิเร็วๆ โคโยตีบนรถปิกอัพ <laughs> นี่ทุกคนก็คืออยู่ข้างหน้าพอดีเลย เที่ยวบินก็คือ delay กันหมดแล้ว แต่ว่า เครื่องบินของผมจะไม่ delay เพราะว่าเราใช้แบบ เอ่อ เกิดอะไรขึ้น ทุกคนลืมๆมันไป เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปแวบเดียว เมื่อกี้ไปบอกว่าใส่สบงแล้วทรงพลัง สงสัยจะบาปนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือเครื่องบินเราย้ายไปอยู่เกตสามเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนเลือกผมน่าจะลืมตั้งค่า ก็คือผมซื้อตัว Jetway ใหม่มาเนาะ เป็น Double Jetway น่าจะลืมมันก็เลยเป็นแบบเก่า ซึ่งนี่ทุกคนแบบใหม่มันก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะครับ ดูสิเครื่องบินเราจะออกอะไรกี่โมงเนี่ยตีสี่ โอ้ my god น่าจะถึงปลายทางตอนเช้า อ๋อไม่ถึงสิเครื่องบินเราจะลงจอดฉุกเฉิน นี่นะครับทุกคน Double Jetway เดี๋ยวขอซูมออก ซูมออกยังไงก่อน ฮัลโหล นี่นะทุกคน แล้วถ้าเราใช้ เอ สามแปดศูนย์ เนี่ย Double Jetway อันที่สองอ่ะมันจะไปเชื่อมกับชั้นสอง ซึ่งมันจะทำให้เราโหลดผู้โดยสารได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือมันมีสองประตูอ่ะ เชื่อมกันคนละชั้นไปเลย ไม่ต้องมานั่งขึ้นบันได เนี่ยทุกคน อันนี้ก็คือปกตินะครับ ถ้า อ๋อ นี่นี่กดโหลดผู้โดยสารเห็นไหม โหลดได้เร็วนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็คือจะมีสอง ก็จะมีสองช่องแบบนี้ทุกคนเห็นปะ ผู้โดยสารก็เข้าแถวแล้วก็เนี่ย ผู้โดยสารก็จะแบ่งกันไปนะครับ เนี่ยแบ่งกันไปแล้ว อันเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในเครื่องบิน ระหว่างนี้ผมก็จะพูด ก็คือถ้าเราอัปเกรดเป็น Glass Jetway แล้วก็จะมีแค่นี้อันเดียว แต่ว่าถ้าเป็น Double ก็จะเปิดอีกประตูหนึ่งได้ เป็นประตูข้างหลังนะครับทุกคน นี่ทุกคนเขาก็จะเข้าข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เหมือน อินฟลูเอนเซอร์เลย ใช่ด้วย โอ้ เราจะได้โบนัส นั่นนี่นะครับ แล้วก็ก็จะเปิดประตูข้างหลังได้อีกบานหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็จะช่วยเราได้เยอะเลย ก็จะโหลดผู้โดยสารได้เร็วมากขึ้น ซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ถ้า แต่ถ้าบิน เอ สามแปดศูนย์ น่ะเห็นผลเลยแหละครับ แต่ว่า ช่องผมเนี่ย ถ้าเกิดผมยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ผมไม่ขอบิน เอ สามแปดศูนย์ นะ เน็ต เน็ตหลุดบ่อยเหลือเกิน สงสัย เอ สามแปดศูนย์ มันน่าจะใช้สเปคเยอะอยู่พอสมควร เพราะผู้โดยสารก็คือเยอะนะ ไอ้ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด คือค้างๆแหลกๆแล้วนะครับ แล้วก็นี่ ผู้โดยสารก็คือจะเลี้ยวมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าก็จะไม่ผ่าน ก็จะไม่เดินไปผ่านรบกวน Business Class แล้วก็เอก แล้วก็แบบ First Class นะครับ ก็เขาก็จะเดินกันไปข้างหลังเลย นี่ตอนนี้ก็คือจะเป็น First Class ที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ อ่า First Class ที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็อัปเดตใหม่นี้โคตรชอบนะทุกคน เราจะรู้สึกเหมือนแบบเราได้เป็น Flight Attendant จริงๆนะครับ นี่ กดปุ๊บ อ่า เขาหันหน้ามาหาเราเลยเห็นไหม อ่า ท่านผู้โดยสารครับ รบกวนรัดเข็มขัดด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้หันทางเดียวนะทุกคน เห็นไหม มันจะหันตามเรา เราอยู่ตรงนี้ก็จะหัน สวัสดีครับ รัดเข็มขัดด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเขาจะเงยหน้าขึ้น สวัสดีครับ รัดเข็มขัดด้วยนะครับ ครับด้วยนะ เมื่อกี้พูดว่าครับด้วยนะ ครับ โอเค แล้วก็ข้างบนนะทุกคนแบบโคตรชอบเลยตรงที่มันแบบเหตุฉุกเฉินแล้วมันเปิดประตูได้หมดอะทุกคน แล้วคือแบบ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่ผมชอบคือแบบประตูบานนี้ก็เปิดได้นะครับ แล้วคือแบบ เหมือนแบบ เหมือน feeling เรากำลังดู safety video สายการบินที่เขาบอกว่าอพยพได้หมดนะ คือแบบ แต่ก่อนคือเล่นเกมนี้แล้วมันขัดหูขัดตาใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแบบ โคตรชอบอะ ยิ่งมีความรู้สึกอยากเล่นเพราะมันสมจริงนะ คือแบบเดี๋ยวนี้ก็คือบินแบบให้เครื่องมันตกทุก flight เลยนะ ไม่เคยเดินทางสวัสดิภาพเลย ก็แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะต้องมาปิดประตูสองบานนะครับ ด้วยความที่เป็น Double Jetway ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าบินไปทาฮิติหรือว่าซานโตรินีที่มันเป็นที่มันไม่ใช่ jetway แบบเนี้ยที่มันเป็นเหมือนบันไดอ่ะ มันจะเปิดให้สองประตูหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็อยากเห็นเหมือนกัน นี่นะครับ Smile Air ของเรา ระหว่างนี้ก็คือโหลดผู้โดยสารไปพลางๆนะครับ แล้วก็ แล้วขอตัดไปเลยนี่นี่นี่มันก็คือเร็วขึ้นเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าผมก็จะทำการตัด ตัดไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเกมก็คือมีการอัปเดตเพลงเพลงของเครื่องบินเพิ่มมาอีกห้าเพลง ซึ่งผมไม่สามารถเปิดได้จริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า มีความเกรงว่าเราติดลิขสิทธิ์กันนะครับ ไม่ไม่อยากให้ช่องมันติดลิขสิทธิ์อะ แต่แต่บางเพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์ได้ แต่มันก็จะมีแบบขึ้นมาตรง ตรงกล่อง ตรงกล่องอะไรนะลืม ลืมชื่ออะทุกคน เอ๊ะเอ๊ะตรงคำบรรยายเออคำบรรยายมันก็จะมีขึ้นมาว่าเราติดลิขสิทธิ์เพลงอะไรแต่ว่า ไม่อยากให้มีอะ นี่ก็คือแอร์คนเดียวของเราที่ใส่เสื้อลายดอกเพราะผมลืมเปลี่ยนนะทุกคน แอร์คนนี้คือบินกับเราตั้งแต่ flight สงกรานต์นะทุกคน ผู้โดยสารก็คือขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเต็มแล้ว และนี่เราต้อง บริการ ดีๆมากเลย
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
โอเค
Welcome aboard the flight.
ผมก็จะต้องเดินไป
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
ปิดประตูสอง บานนะครับก็คือตรงนี้
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
แล้ว ก็ต้องเดินมาปิดตรงนี้อีกที หนึ่ง ออกเดินทางได้
Now we request your full attention. The flight attendants to demonstrate the safety features on board this aircraft.
ท่านผู้โดยสารครับ โปรดให้ความสนใจชม การสาธิตคำแนะนำและวิธีการใช้ อุปกรณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบิน
When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt, insert the metal fittings one into the other, and tighten by pulling the loose end of the strap.
ครับ ตรง มุมกล้องก็คือจะมีมุมกล้อง ใหม่เพิ่มมานะ
To release your seatbelt, lift the upper portion of the buckle.
แต่ อ๋อมันต้องนั่ง ก่อนทุกคนเดี๋ยว
We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight as you may experience turbulence.
ตอนนี้เครื่องบินของ เราก็เริ่มถอยออกมา
There are several emergency exits on this aircraft.
แล้วนะ เดี๋ยวผม หาที่นั่งก่อน
Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you.
เดี๋ยว ผมไปนั่งข้างบนเลยดีกว่า
If we need to evacuate the aircraft, floor-level lighting will guide you towards the exit.
อยากมีคอมพิวเตอร์มากเลยนี่คือแบบ
Doors can be opened by moving the hands in the direction of the arrow.
ไม่มี ไม่มีคอมพิวเตอร์คนไทยที่ มืดรักเร่มากเลยคือแบบ
Each door is equipped with an inflatable slide which may also be detached to use as a life raft.
อ่า นั่งที่ละ นี่ครับ มุมกล้องอ่าจะมีมุมกล้องห่าง อันนี้อาจจะ เก่า
Oxygen and the air pressure are always being monitored.
หน้า ข้างมุมข้าง นี่ครับ
In the event of a decompression event,
อันใหม่ เป็นมุมห้องนักบินนะครับ
an oxygen mask will automatically appear in front of you.
แล้วก็จะสามารถ
To start the flow of oxygen, pull the mask towards you, place it firmly over your nose and mouth, and secure the elastic band behind your head and breathe normally.
ซูมออกมาอย่างนี้ได้ อ่า ซูมออกมาแบบนี้ได้ ด้วย
Although the bag does not inflate, oxygen is flowing to your mask. If you are traveling with a child or someone who requires assistance,
คือซูมออกมาได้เฉยๆมันก็คือแบบ
secure your mask on first and then assist the other person.
เป็น มุมห้องกัปตันว่าแบบเออ กัปตันกำลังขับเครื่องนะ
Keep your mask on until a uniformed crew member advises you to remove it.
ครับแล้วก็ จะมีมุม ปีกแบบนี้ครับทุกคน
In the event of an emergency, please assume the bracing position.
มุมมองเครื่องยนต์
Lean forward with your hands on top of your head and your elbows against your thighs.
อันนี้ ข้างปกติ แล้วก็มีมุม เดี๋ยวเราเราจะไปดูเครื่อง บินขึ้นจากมุมของห้องของ
Ensure your feet are flat on the floor.
นักบินกันนะครับ
A life vest is located in the pouch under your seat or between the armrests. When instructed to do so,
นี่คลิปก็คือปาไป
open the plastic pouch and remove the vest.
สองนาทีแล้วนะครับทุกคน
Slip it over your head,
ช่วงนี้ คลิปคือเกินครึ่ง
pass the straps around your waist and adjust the front.
ชั่วโมงกับทุก คลิปอะ
To inflate the vest, pull firmly on the red cord only when leaving the aircraft.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
เครื่องก็ กำลังขึ้นแล้ว
If you need to refill the vest, blow into the mouthpieces.
นะครับ
Use the whistle and light to attract attention if required. Also, your seat
โอเค take off ซึ่งแบบเราไม่เห็นวิวอะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์และเน็ตก็คือโคตรกาก คือถ้ามันเป็นคอมพิวเตอร์มันจะเห็นตึกราบ้านช่องเห็นตัวอาคารนะครับ ขึ้นไปแล้วครับเครื่องบินของเรา เดินทางเลยสวัสดิภาพ ฮ่อโอเคทุกคน
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
เราก็จะทำการ เสิร์ฟอาหารผู้โดยสาร
Flight attendants should start their in-flight service shortly.
ครับ
Sit back, relax, and enjoy the flight.
อ่าเอาละโอเค อ้าวเอ๊ะมาโอเค เราก็เดี๋ยวลงลงไปเถอะ เออ เราผมต้องบริการ เออยูทูบเบอร์อยู่ไหนอะต้องบริการอ้อมบริการไปแล้ว โอเค เป็นไงบ้างครับสายการบินของเราดีไหมครับ ดียอยักษ์การันใช่ไหมครับ ถ้าดียอยักษ์การันก็กดไลค์กด subscribe กดกระกดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบพนักงานเราทำงานเร็วมากนะครับ อีกสักครู่เราก็จะลงจอดแล้วนะ แต่ว่าเป็นลงจอดแบบที่ผมภูมิใจอะทุกคน คือแบบ อ่าเดี๋ยวก็ทำการเสิร์ฟอาหาร ท่านผู้โดยสารครับ เราจะรับอะไรดีครับ เรามีเครื่องดื่มมากมาย Tea or me <laughs> เออ ไม่ใช่ Tea or coffee นะ Tea or coffee ไม่ใช่ me Coffee or me <laughs> ทำไม พูดว่า Coffee or me แล้วภาพซีรีส์วายลอยมาอีกแล้ว <laughs> โอเค เราเป็น เป็นฟุดันชินะทุกคน เป็นฟุดันชิ แต่ว่าก็คือแบบ Oh my gosh ตอนนี้ก็แอบ แอบขายเบาๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเนาะ ตอนนี้มีแต่ง นิยายโอ้
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
Turbulence
At this time, please ensure your seatbelt is fastened. Thank you.
โอเค Turbulence แบบปกตินะทุกคน อ๋อ ขอขายของต่อทุกคนนะครับ ลดแลกแจกแถม ตอนนี้เป็นเชนนี่พาย เออ ไม่ใช่ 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 อย่าไปก๊อปเชนนี่พายเขา โอ้ย ขึ้นข้อสร้างสรรค์ ก็ตอนยัง ยังไม่ได้ลงขายหรือว่าลงให้อ่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีกำลังแต่งนิยายนะครับทุกคน ฟีล ฟีลลิ่งคือแบบ ใน ในเอกนะครับ เอ่อ รู้จักกับพระเอกนะครับ แต่ว่าแบบก็เหมือนชอบแหละ แต่ว่าแบบไม่รู้จัก คือแบบรู้ รู้หน้าไม่รู้ชื่ออะ เขาจะ ฟีลลิ่งแบบนิ นิรนาม คือแบบรู้จักกันทักกัน แต่คือแบบไม่เคยรู้จักชื่อเขาเลย อะไรแบบนี้นะทุกคน ก็คือแบบกำลังแต่งแล้วก็เป็น เป็นเรื่องแรกด้วยนะครับ ฟีลลิ่งเซโซพบรัก รักกันบนรถบัส อะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบ โอ้ Turbulence หยุดพอดี ยังขายของไม่จบก็ขายต่อไป ซึ่งก็ยังคิดแนวไม่ออกมา มีพล็อตประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็กำลังออกแบบคาแรคเตอร์ของพระเอกนายเอกคู่พระนายของเราอยู่นะครับ ซึ่งถ้าผมลงขายผมก็คงจะโปรโมททางช่องด้วยแหละ กาแฟ อ๋อ ยังไม่ได้กาแฟเหรอครับ ขออภัย มัว coffee or me กันอยู่ตั้งนาน อันนี้ครับกาแฟ รับอะไรดีครับ น้ำส้ม อ่า น้ำปานะ <laughs> น้ำปานะอีกแล้ว <laughs> ยัง ยังไม่ move on กับใส่สะพงและทรง <laughs> พลัง เดี๋ยว เดี๋ยว ขอ ขอโทษครับ ไม่ ไม่ ไม่พูดแล้วครับ เดี๋ยวบาป เดี๋ยวคลิปหลุด โอเค เมื่อกี้เน็ตก็หลุดไปแล้วทีหนึ่ง รับอะไรดีครับท่านผู้โดยสาร Water นี่ครับ Water โอเค ก็คือแบบชอบความที่เขาหันหน้ามาหาเรานะ อัปเดตใหม่แต่แบบตั้งแต่เล่นมานี่คือยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลย เขาบอกอัปเดตใหม่มีสัตว์อะ ตอนนี้ก็คือ อ๋อ คลิปจะยี่สิบนาทีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าตัดมันก็คงจะลดลงบ้าง ทุกคน ถ้าผมมีคอม ผมบอกเลยผมจะเล่น City Skyline แล้วก็ Planet Zoo ซึ่งแบบจะครีเอทีฟได้มากกว่านี้อีก อ่า เป๊ปซี่นะครับ โอเค Hello miss what what would you like anything to drink? การมีการแบบลากเสียงด้วยนะ drink รับรับอะไรดีครับ อ้อน้ำขิง นี่ก็คือเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเครื่องมันจะนิ่งๆค่ะ แอบรู้สึกนานนะเดี๋ยวจะตัดดีไหม ตัด ตัด ตัดดีกว่า เอาแล้ว ครับทุกคนตอนนี้
This is your captain speaking.
เครื่องเราก็ตกแล้ว
We have experienced an issue with the aircraft and we are going to make a controlled crash landing immediately. Flight attendants, quickly make sure everyone is in the brace position.
ผู้โดยสารทุกท่านครับ หมอบลงครับ Brave position brave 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 อาตานาโอซาเกเตะ head down อาตานาโอซาเกเตะ head down เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอาตาโนโอซาเกเตะไม่ได้ เพราะว่าเราบินไป เราไปทาฮิติ เราไม่ได้ไปโตเกียว ก้มหัว ก้มหัว head down head down ก้มหัว ก้มหัว เดี๋ยวผมหาหาที่นั่งก่อน นั่งตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่นั่งฝั่งนู้น เดี๋ยวปรับไฟเป็นสีเขียว ให้ให้มันรู้ว่าแบบ feeling ฉุกเฉิน ตอนแสงหลักเราจะเอาเป็นแบบสีแบบส้มๆหน่อย ทุกคนหมอบลงครับ โอ้ my god ก็ก็ก็เกินไป อันเนี้ยคือแบบ มันจะระเบิดพร้อมกันสี่เครื่องยนต์แบบนี้ไม่ได้นะ ซึ่งเอาจริงๆเครื่องบินถึงไม่มีเครื่องยนต์มันก็ลงจอดได้อยู่ดีนะทุกคน เครื่องบินมันสามารถร่อนได้ระยะหนึ่งคือแบบมีเหตุการณ์หนึ่งนะที่เครื่องยนต์พังหมดเลยอะ น่าจำชื่อไม่ได้แต่เหมือนว่าน่าจะชื่อเหตุการณ์แบบว่าเครื่องร่อนบินฟรีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า อ่าทุกคนทุกคนลองไปหาเองนะ <laughs> ขอโทษที ตอนนี้คือเหมือนทำตัวเป็นแฟนคลับไปด้วยในตัวแล้วก็คือแบบพยายามหาคลิปที่ตัวเองชอบมาแปะลงในคลิปนะครับแบบ
Brace, brace, brace!
เอาจริงๆมี อ๋อหมอบลงครับผู้โดยสารทุกท่านหมอบลงโอ้ my god วิสั้นแรงเกินจอดแล้วโอเค ก็พยายามทำตัวเป็นแฟนคลับนะก็คือเคยเห็นคลิปรถไฟไหมคือผมเอามาลงในช่องมิโซนอะคือนั้นช่องโปรดผมเลยนะ
This is your captain speaking. The aircraft has landed but is on fire and may explode.
ผมติดตาม ตั้งแต่เขาผู้ติดตามสี่ร้อยตอนนี้เขาปาไปสองพันละเ
Flight attendants, open the boarding door and evacuate all the passengers as quickly as possible.
ขาแซงผมไป แล้วอะ แต่ก่อนเราต้องวิ่งไปเปิดข้างหน้า แต่ตอนนี้ไม่ครับ เราเปิดข้างๆตอนนี้เลย ทุกคนครับอพยพออกไปเร็วเข้าครับ
Evacuate, evacuate, evacuate!
นี่สไลด์ก็จะกางออกมานะครับ คือคือมันตัว เอ ไอ อ้าวตรงนี้ไม่ได้เปิด ก็คือ เอ ไอ มันจะช่วยกางสไลด์ให้เรา ทุกคนครับอพยพออกไปจากเครื่องบินเร็วเข้าครับ ออกไปเร็ว Emergency come this way evacuate now เครื่องค้างไปแล้วครับทุกคน เน็ตค้างไปแล้วอะ เออ ขอโทษนะที่พูดว่าน้ำปานะอะขอโทษจริงๆ สาธุ สาธุ ฮัลโหล เน็ตกลับมาก่อน นี่นะครับทุกคนก็คือสไลด์ก็จะกางอะ สไลด์ก็คือกางออกมาทั้งลำแบบนี้เลย ชอบมาก โคตรชอบเลย นี่นะครับทุกคน แล้วก็ ก็คือแบบสมจริงอะ คือแบบเหตุฉุกเฉินเราก็ต้อง ไฟล์แทนเขาก็จะต้องกางสไลด์ทั้งลำแบบนี้แหละครับ ยกเว้นตรงที่มันมีไฟไหม้หรือว่าไม่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็แบบ นี่ทุกคนคือข้างบนมันก็เปิดลงมาเห็นปะ ชั้น ชั้นสองก็คือกางสไลด์ลงมาด้วยอะ เดินเล่นไป ถ้า ถ้าเน็ตมันไม่กลับมาผมจะตัดจบไปเท่านี้แล้วล่ะ ก็คือทุกคนได้เห็นแล้วว่าเหตุฉุกเฉินเป็นยังไงนะครับ เออแบบ บ้าบอถ่ายมาต้องนานมันจะมาเน็ตดับตอนนี้ไม่ได้นะ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็คือชั้นสองนะ ก็จะมีสไลด์กลางลงมาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่เครื่องบินมันลงจอดในน้ำอะ สไลด์ก็จะไม่กางนะชั้นสอง กางได้แต่ชั้นล่าง แล้วก็ คือของจริงอะ ในชีวิตจริงอะ ตัวสไลด์เนี่ย เราจะใช้เป็นสไลด์ แล้วก็ใช้เป็นเรือด้วย อ่า เข้าใจไหม มันถึงเรียก มันจะเรียกว่าสไลด์ raft ประมาณนั้น แต่ว่า ในเกมอะ คือสไลด์กับเรือคนละอย่างกัน คือแบบ สไลด์เป็นสีนี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนที่แบบลงจอดในน้ำ สไลด์บางทีกางมาเป็นสีเหลือง แต่แล้วบางทีคือไม่ได้ออกมาเป็นสไลด์ด้วยนะ บางทีในเกมกางออกมาเป็นเรือ คือแบบ ซึ่งของจริงอะ เรือ เรือก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น คือแบบ ของจริงเขาจะใช้ตัวสไลด์นี้เลยเป็นเรือ ผมควรรอไหมทุกคน รอให้เน็ตกลับมาหรือว่าเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คืออยากให้เกมมันอัปเดตให้เปิดประตูฉุกเฉินบนปีกได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีเครื่องบินบางรุ่นที่แบบประตูฉุกเฉินอะอยู่บนปีก แต่ว่ามันยังเปิดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ เอ สามแปดศูนย์ นะ บางประตูบางประตูก็เปิดไม่ได้ แต่ว่ามีเครื่องบินรุ่นหนึ่งโคตรชอบเลย คือมีประตูฉุกเฉินตรงที่นั่งอะ แล้วคือแบบเปิดได้ด้วยนะทุกคน คือแบบเป็นประตูฉุกเฉินตรงที่นั่งที่มันไม่ได้ติดกับ jump seat ของพนักงานน่ะ อยู่ตรงที่นั่งของผู้โดยสารเลย ผมว่าเน็ตไม่กลับมาแล้วล่ะครับ ขอยืน ขอยืนเท่ๆตรงนี้เลยหน้าเครื่องบิน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายบาย แล้วก็คือ คืออะไรก่อน ก็จะพยายามไม่หายนะครับทุกคน ถึงแม้ก็ ก็จะหายแต่ก็จะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ยังกดติดตามอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย